เนี่ยค่ะผ้าที่เปรี้ยวซักตากไว้อย่างซี่นะคะเปรี้ยวก็จะ เก็บเอาไปรีดนะคะ อ่าเพื่อที่จะให้มันบ่ยับนะคะเวลาเราเอาไปทำไปนวดตัวลูกค้า ผ้าพวกนี้เริ่มขาดแล้วค่ะเนี่ยแต่เปรี้ยวต้องเย็บมุมนะคะ เพราะว่า เห็นบ่คะผ้าถ้าซักบ่อยๆนะคะเปรี้ยวใส่เปรี้ยวเปลี่ยนทุกลูกค้าทุกคนนะคะมันก็เริ่มขาดแล้ว เก็บผ้าขึ้นไปไปเตรียมรีดนะแม่ค่ะ รีดผ้า แล้วก็เอาผ้าโตใหม่ขึ้นมาได้ค่ะเอามาตาก ผ้าเนี่ยโทนสีเดียวกันเปรี้ยวจะซักพร้อมกันมันจะเฮ็ดให้ผ้าแบบว่า อ่าสะอาดนะแม่ค่ะจะเอาโทนสีขาวๆสีแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตอยู่ในต่างแดนของเปียวเนาะค่ะอ่าอะไรที่เปียวเฮ็ดเองได้แล้วก็ทุน ทุนการใส่จ่ายแบบว่าเฮาไปจ้างคนนะคะเมื่อก่อนไปจ้างคนเฮ็ดผ้าซ้ำนี่นะคะให้เขาซักเขารีดให้ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยครูเนอร์นะคะสองร้อยครูเนอร์นี่ก็ กับประมาณหกร้อยกว่าบาทบ้านเฮานะคะเปียวก็เลยเฮ็ดเองมาทุกอย่าง ช่วงค่าน้ำค่าไฟถูกนะคะเปียวก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนซักแล้วก็ตากตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะเดี๋ยวมือสองมือมานี่ ค่าน้ำค่าไฟถึงแห้งนะคะเปียวก็เลยลงมาซักนะคะ แล้วก็มือนี่แพงค่ะเปียวก็เลย ซักไว้แล้วเมื่อคืนเดี๋ยวเปียวจะเอาผ้ามาตากนี่แหละค่ะคือชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ อันใดที่เฮาพอทุนแรงเองเฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะถ้าเฮาจ้างเขาทุกอย่าง บ่เหลือเงินกินค่ะเปียวคิดว่าอันใดที่เปียวเฮ็ดเองพวกเนี่ยเราเปียวได้เก็บเงินร้อยสองร้อยเอาไปให้พ่อให้แม่ซื้อยาซื้อกินอยู่บ้านนอกให้ลูกให้หลานได้มีขนมข้าวต้มกินสินะคะ เปียวคิดว่ามันดีกว่าสินะคะ นี่ค่ะ ตากแห้งแล้วเนาะค่ะเปียวก็จะเตรียมเอาขึ้นไปรีดอยู่ข้างเทิงบ้านเนาะค่ะเนาะห้องใต้ดินนี่หนาวจนติดลบอะค่ะจนหนาวจนสั่นเลยนะคะ อ่าเมื่อก่อนจะมีความร้อนเปียวสามารถเปิดได้เดี๋ยวนี้เปิดบ่ได้มันแพงนะคะเปียวก็อดทนเอาก็ใส่ เสื้อผ้าเอานะคะหนาๆเอา ใส่ใส่เสื้อแขนยาวเอาค่ะมันมันหนาวแฮงอยู่ห้องใต้ดิน เก็บผ้าเสร็จแล้วบัดนี้ก็ <laughs> นี่ค่ะผ้าตัวใหม่ที่เปียวจะตากเนาะค่ะ มีคนถามนะคะว่า อุ้ยถ้างานหลายปานนั้นคือบ่จ้างคนอ่าเป็นหยังคือบ่จ้างคน ทุกคนรู้บ่คะว่าอ่าอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเขาจะจ้างพนักงานเนี่ยมาเฮ็ดงานให้เขาเนี่ยค่ะ เขาจะให้เขาอัน เซ็นสัญญานะคะ เป็นพนักงานเต็มปีหนึ่งเลยจังซี่นะคะ อ่าก่อนอันดับแรกเลยเนี่ยจะให้มาฝึกงานกับเขาก่อนนะคะแล้วแต่เขาจะตกลงกันสามเดือนหรือหกเดือน มาเรียนรู้งานนะคะ เงินตรงนั้นหลวงจะช่วยจังซี่นะคะ แต่พอมาอยู่ด้วยกันมันจะมีค่าหลายอย่างมากเลยค่ะเขาจะต้อง อันพนักงานคนนั้นอันนี้คือให้มาเป็นพนักงานของเขาแล้วเขาจะต้องจ่ายภาษีทั้งปีนะคะว่า และภาษีให้คนนี้ทำนี่ทำนี่ จากที่เปียวเคยเสียภาษีห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเปียวจะต้องมาเสียภาษีให้ลูกน้องอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงว่าบริษัทเปียวจะต้องเสียภาษี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีเงินพักร้อนให้ลูกค้าให้พนักงานคนนั้นจังซี่นะคะถ้าเขาหยุดเขาป่วยเขาขาดเขาก็จะได้เงินตรงนั้นจังซี่นะคะ แต่อันดับแรกเลยเราก็ต้องเบิ่งทดลองเบิ่งก่อนว่าเขาอยู่กับเราได้บ่จังซี่นะคะแล้วอาชีพนวดเป็นอีหยังที่พิเศษมากค่ะเพราะว่า ลูกค้านะคะเขา เขามานวดนำเรา เขาอาจจะชอบที่การเราเคมีเราตรงกันเราเว้ากันรู้เรื่องจังซี่นะคะเหมือนเพื่อนจังซี่นะคะ แต่พนักงานเขาอาจจะนวดเก่งมากนวดเก่งกว่าเราเลยแต่เวลาเว้ากันแล้วบ่เข้าหูกันจังซี่นะคะมันก็เลยเฮ็ดให้ยากเราบ่สามารถวางแผนเวลาได้ว่า เราจะมี พนักงานน่ะมานวดให้เราเราจะมีลูกค้าบ่แล้วเปียวเคยทดลองมาโดนแล้วค่ะมันมันเป็นไปบ่ได้จังซี่นะคะบ่แม่นว่าพนักงานเฮ็ดงานบ่ดีเด้อค่ะเฮ็ดดีแต่ การที่เราจะเอาใจลูกค้าคนหนึ่งมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ย มันใช้เวลาอีหลีค่ะแล้วก็เมืองที่เปียวอยู่มันเป็นเมืองน้อยนะคะเดี๋ยวคนแต่ละคนที่มานวดนำเราเนี่ยก็จะรู้จักนิสัยใจคอเราแล้วก็กว่าเปียวจะมีลูกค้าเป็นพื้นฐานลูกค้าแล้วก็โดนนะคะใช้เวลาสามปีนะคะกว่าเขาจะรู้จักนิสัยเรากว่าเขาจะแบบ ยอมรับในตัวเรานะคะอาชีพมันคนเราก็อยากมีอาชีพเนาะค่ะเนาะอยากมีเงินที่ไป จุนเจือครอบครัวทุกคนนะคะที่มาอยู่ในต่างแดนอยาก อยากมีเงินอยากมีงานเราก็หาเฮ็ดงานตามความถนัดตามความเหมาะสมของเรา นี่แหละค่ะเปียวก็ซักผ้าเนาะ ตากเองเฮ็ดเองหมดค่ะ ถึงเหนื่อยแต่ก็มันก็มีความสุขนะคะเพราะว่ามันเป็นงานของเราเห็นบ่คะผ้าเริ่มขาดหมดแล้วค่ะเพิ่งพูดนะ ใส่โดนลายใส่ดีลายเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ยห้าปีเจ็ดปีผ้าบางชุดก็ใส่ตั้งแต่เปิดร้านค่ะ ค่อยๆขาดไปเนาะมันซักดุ นี่แหละค่ะคือวิธีซักผ้าตากผ้าในเมืองนอกเนาะค่ะ อันบ่มีอัน แดดให้ตากเนาะค่ะก็ตากในห้องใต้ดินนะคะตากในห้องใต้ดินจังซี่ล่ะ ผ้าโทนสีเดียวกันเปียวก็จะซักรวมกันค่ะส่วนนี้จะเป็นเสื้อใส่ทำงานนะคะ ใส่ทำงาน ค่ะชีวิตในต่างแดนซักผ้าตากผ้าอยู่ในห้องใต้ดิน อ่าแล้วเปรี้ยวก็ต้องมาเปิดเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องที่แบบว่า ดูดความชื้นออกจากผ้านะแม่ค่ะ เครื่องตัวนี้ก็จะค่อนข้างเปลืองไฟจังซี่นะคะเปรี้ยวจะดูดความชื้น ตอนกลางคืนจังซี่นะคะเนาะค่ะดูดความชื้นเนาะค่ะดีมากๆเลย แต่ว่าค่อนข้างเปลืองไฟ เสร็จแล้วเนาะค่ะปิดไฟ ปิดไฟไว้ นี่อยู่ในห้องใต้ดิน เปรี้ยวก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ หอบผ้าขึ้นไปห้องใต้จากห้องใต้ดินเอาขึ้นไปรีดนะแม่ค่ะ ชีวิตในต่างแดนเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ได้มาจากลูกค้าสองรอบแล้ว ลูกค้าจะมาจะนิยมซื้อช็อกโกแลตให้นะคะก็จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากลูกค้าแน่จากอหย่างเปรี้ยวก็เก็บไว้มุมนี้ค่ะเดี๋ยวเปรี้ยวจะให้เบิ่ง ดอกไม้ที่ลูกค้าซื้อให้เปรี้ยว เพิ่งออกดอก อ่าออกดอก เองปีแรกนะคะเนี่ยสวยบ่คะออกดอกช่อโอ้ย บ่เคยอั่น เลี้ยงอันดอก กล้วยไม้พันธุ์นี้แล้วออกดอกหลายปานนี้นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะปกติแล้วพอมีดอกแล้วเขาก็จะแบบบ่มีอีกนะแม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ออกมาดีดีไปเราดีใจคักว่ะ ดอกไม้อันกล้วยไม้พันธุ์นี้มันเลี้ยงยากนะแม่ค่ะบ้านเปรี้ยวแต่ว่าเปรี้ยวดีใจเนาะค่ะเขามีดอก แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เปรี้ยว ไปซักผ้าเนาะค่ะเรียบร้อยแล้วเปรี้ยวก็มาเตรียมอาหารให้พ่อบ้านเนาะค่ะลวกเส้นมาม่าเนาะค่ะเมนูวันนี้ที่เปรี้ยวเฮ็ดก็เป็นเมนูมังสวิรัติให้พ่อบ้านเนาะค่ะลวกเส้นนะคะประมาณสองนาทีเนาะค่ะแล้วก็เปิดน้ำเย็นใส่เพื่อที่จะให้เส้นเขาเหนียวนุ่มนะคะเพราะว่าแฟนเปรี้ยวแล้วบ่มักผัดมาม่าที่เส้นเละนะคะหลังจากนั้นเนาะค่ะเปรี้ยวก็ เอาเห็ดนะคะเอาไปคั่วดาดกับกระทะนะคะเพราะว่าพ่อบ้านแล้วสิมัก อ่ารสชาติของเห็ดจีกับกระทะนะคะแล้วบ่มักเห็ดที่อ่า มีน้ำอยู่ข้างในนะแม่ค่ะนี่แหละค่ะคือพ่อบ้านเปรี้ยวแล้วจะเป็นคนกินค่อนข้างยากแน่นะคะเปรี้ยวก็เอาเห็ดมาดาดกับกระทะย่างคั่วนะคะเสร็จแล้วเปรี้ยวก็ใส่เกลือใส่น้ำมันลงไปนะคะหลังจากนั้นเปรี้ยวก็ มาหั่นบักพริกนะคะแล้วก็หั่นผักเตรียมไว้นะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ว่า อันเคล็ดลับอาหารของแต่ละครัวเรือนจะแตกต่างกันมากเลยนะคะเปรี้ยวจะคั่วจนว่า เห็ดนะคะ อันแห้งนะคะเสร็จแล้วเปรี้ยวก็จังเอาใส่หัวหอมนะคะเราก็จะใส่พริกหยวกนะคะพริกหยวกแล้วก็ อ่า พริกหลากสีนะคะ มีสีเหลือง สีแดง สีเขียวเนาะค่ะ เอาไปดาดกับกระทะ เพราะว่าพ่อบ้านเปรี้ยวเลาบ่มักกินผักที่มีความฉ่ำนะแม่ค่ะ เลามักแบบให้คั่วแห้งๆเหมือนย่างค่ะ ให้มันหอมๆ เสร็จแล้วจั่งเอาน้ำมันใส่ แล้วก็จั่ง อ่า ปรุงรสจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวคั่วอิหยังเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ใส่น้ำมัน ใส่เครื่องปรุงอิหยังลงไป แล้วเปรี้ยวก็เอาเนื้อเทียมลงไปค่ะ เนื้อเทียมตัวนี้นี่เป็นเนื้อเทียมที่เฮ็ดจากถั่วลันเตานะคะ เปรี้ยวก็เอามาคั่วในกระทะเนาะค่ะเนาะ จนเนื้อเทียม อ่า เข้ากันดีแล้วนะคะ เปรี้ยวก็ปรุงรสชาติทั่วไปนะคะ พ่อบ้านก็กลับมาบ้านทันทีค่ะ เราก็หาข้าวกินเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ผัดมาม่า เอ่อ สรุปว่ามาม่าที่เปรี้ยวผัดในวันนี้เนาะค่ะ ก็เปรี้ยวก็กินเอง แล้วก็พ่อบ้านแบ่งไว้กินมื้อถัดไปนะคะ เพิ่นก็ซิมนำนิดหน่อยเนาะค่ะ เปรี้ยวก็เอาผงมาม่าลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เปรี้ยวใส่ผงมาม่าลงไป ใส่พริกป่น น้ำมันอิหยังลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวก็เอาผักเคลค่ะ ผักเคลแล้วก็แครอทเนาะค่ะ ใส่ลงไป ผักที่สุกยากนะคะ เปรี้ยวจะเอาลงไปผัดก่อน เพราะว่าจะได้นิ่มๆเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านเลามักกินผักที่ค่อนข้างนิ่มแน่นะแม่ค่ะ ผักเคลอันนี้สวัสดโคนเนาะค่ะ เป็นแบบใบเขียวเข้มนะคะ เสร็จแล้วเปรี้ยวก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนผักเริ่มนี่แน่ เปรี้ยวก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง ขออภัยนะคะ ใส่หม้อ <laughs> เปรี้ยวขี้คร้านเปลี่ยนหลายอันนะแม่ค่ะ ประหยัด ทรัพยากรเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวใส่น้ำลงไป เหยาะลงไปหน่อยนึง เพราะบ่ให้แห้งติดกระทะหลายนะคะ เปรี้ยวก็เข้ากัน แล้วก็ใส่ผักอันกาดขาวลงไปนะคะ เมนูของเปรี้ยวจะเน้นผักหลายแน่ เพราะว่ามาม่านี่เป็นแป้ง เราจะทำให้อืดท้องนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลยใส่ผักลงไปแน่หลายแน่นะคะ นี่แหละค่ะ คืออาหารเมนูง่ายๆของครอบครัวเฮาเนาะค่ะ อ่า แฟนเปรี้ยวจะเป็นคนมักกินเผ็ด แล้วก็จะเป็นคนมักกินรสชาติออกเค็มๆนะคะ อ่า แล้วก็ผักนี่เปรี้ยวตัดเอาอยู่ในสวนในบ้านเนาะค่ะเนาะ ในครัวปลูกไว้ ก็ตัดมาใส่นะคะ ก็พอได้กลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดน ได้เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องน้อยๆของเปรี้ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปกินข้าวก่อน สวัสดีค่ะ